นู่ โอ้ สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับ วันที่สามในการหาทางกลับบ้านนะครับ อุตส่าห์มาเส้นบพบุรีรัมย์พิทยาคมนะฮะ ยังจะเจอเต็มที่เลย คุณผู้ชม เต็มที่เลยครับผม นี่เห็นไหม เต็มที่เลย โอ้ นะ อันนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ วันก่อน เอ้า รถเก๋งยังโดนสาดอ่ะ โอ้ รถเก๋งยังโดนสาดไม่ธรรมดานะ นี่มีเวทีด้วย โอ้ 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 ต้องถ่ายไว้ ต้องถ่ายไว้ เอ้ย เราจะได้ออกไปตอนไหนเนี่ย โอ้ เลือกผิดเส้นดิ ผิดตลอดเลยนะครับคุณผู้ชม จริงๆน่าจะไปเลี้ยว เอ่อ สี่แยกตรงนู้นนะ เข้าบพทางเส้นโน้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร มาแล้วก็มา มี ปีนี้ลงตามติดชีวิตเราได้ ได้เกือบทุกเส้นทางเลยคุณผู้ชม ดูสิ โอ้โห สนุกสนาน โอ้โห แถวนี้ก็มีอะไรกัน อ๋อ มีขายของด้วย โอ้ นี่ เอาเรียบร้อย เอาเลยเลย นี่ เราตามหลังเขาก็ธรรมดาแหละคุณผู้ชม อ่า สงสัยจะหมดตรงนี้แล้วมั้งนี่ เออ อ่ะ โอ้ โอ้โห อ่ะ ความสุข ความสุข อ้าว รถเราก็โดนสาดด้วยครับ ไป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  จะไปเจออีกไหมเนี่ย เอายังไม่จบเนี่ย โอ้โห โอ้ เส้นนี้ โอ้โห นี่อุตส่าห์มาหลังห้างแล้วก็ แอบมาเส้นนี้แล้วนะ โอ้โห นู่น ยังไม่จบอีก ไม่ใช่หน้าบพจะมีเยอะดิหรือเว้ย หน้าบพมีเยอะดิจบข่าวเลยนะดิ เออ อ่ะ เด็กน้อยเต็มเลยนั่นน่ะ โอ้โห เอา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  เอานี่นี่นี่เอาสงกรานต์บุรีรัมย์ครับ อืม เอาเพื่อความสุขครับ เล่นไปเล่นไป เราก็หาทางกลับบ้าน โอ้โห ยายแก่ๆแต่ผมงอกลูกเอ้ย สุดยอดแล้ว เออ อ่ะ กำลังจะพ้นเส้นนี้แล้วนะครับผม ไม่ใช่ข้างหน้าจะมีอีกเหรอนะ โอ้โห โอ้ เลี้ยวผิดซอยครับคุณผู้ชมครับ จริงๆอ่ะต้องเลี้ยวเส้นนู้นเอ่อเส้นที่ขนานกับบพฝั่งนู้นนะครับ ต้องตรงไปก่อนแล้วก็ไปเลี้ยวทางนู้นเอา แม่เจ้า เออ โอ้เส้นนี้ก็เล่นไว้ เรากลับไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับ ต้องไปทะลุเส้นบพนู่นแหละ เออเส้นนู้นไม่น่าจะมี เออเพราะว่าแถวนี้จะมีเอ่อ บ้านเยอะก็เลยต้องมีคนตั้งเยอะหน่อยเออก็ยังโชคดีกว่าเมื่อคืนเมื่อคืนไปติดอยู่ตรงแถวหน้าโฮเคียวโอ้โหสุดๆเมื่อคืนนะครับ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนี่ ความสุขของจังเลยเนาะโอ้โห เออ โอ้นี่มีร้องเพลงด้วย นี่ อ่ะเราร้องเพลงอ่ะมีความสุขครับผม อันนี้เส้นเส้นเส้นไหนนี่เส้นถนนอะไรเนี่ยอยู่บุรีรัมย์นะจำถนนไม่ได้เลย ว่าถนนอะไรบ้างโอ้โหเสียงเพลงดังมาก อ่าอ่ะไป อ่ะพ้นจุดนี้ไปก็น่าจะโล่งแล้วครับ อ่ะรถเราก็โดนสาดอ้าว อ่า โอ้โหโอ้รถแห่มีรถแห่ด้วยข้างหน้า เดี๋ยวพ้นข้างหน้าไปก็โอเคแล้วครับผม นี่ข้างหน้ามีรถแห่ด้วยไม่รู้ว่าโอ้ได้เปิดไหมนะมีไหมข้างหน้า เออสงสัย พี่เมย์เขาเอานั้นขึ้นรถเลยลูกเอาถังเลยเห็นรถเขาจอดอยู่ไหมน่ะ นั่นแหละนั่นแหละรถเขาอะแหละเขาเตรียมพร้อมแล้วพี่เมย์เขาน่ะ โอเคนี่เส้นอันนี้เส้นไหนเนาะเนี่ยเนาะ โอ้โห โอ้โหสาวเชียร์เบียร์ครับผม <laughs> ความสุขความสุขอ่ะไปไปผ่านผ่านผ่านโอ้โหมีเขาเรียกอะไรนะปล่อยหมอกด้วย <laughs> โอ้อ่ะแถวนี้ก็มีประปราย อ่ามีประปรายแล้วประปรายแล้วโอ้ คิดว่าวันนี้จะไม่ได้ วิดีโอนะคุณผู้ชมอ้าวปรากฏว่าได้จนได้เลยวันนี้ ได้ได้เขาเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ โอ้ช้าเพราะตามรถเล่นสงกรานต์นี่แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวจะหาทางเบี่ยงให้ก่อน <laughs> อันนี้สนามกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สนามกีฬา สนามกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์โอเคอ้าวเบี่ยงได้เบี่ยงได้โอเค ไป แหมมาตามรถเล่นสงกรานต์จะได้ไปถึงบ้านตอนไหนเนี่ย โอเคอ้าวโล่งครับยาว โอ้ลูก จอดเล่นสงกรานต์อีกอ้าว <laughs> อ้าว อ้าวหน้าบอพอไม่มีครับผมผ่านตลอด โอเคผ่านยาวๆเลยทีนี้ อ่านี่ไฟแดงหน้าบอพอนะครับ บุรีรัมย์พิทยาคม ไม่มีเล่นสงกรานต์ฝั่งนี้ผ่านผ่าน โอ้โห <laughs> โอ้โห อ่ะ เล่นเปิดสายยางอย่างนี้เลยมันจะสนุกตรงไหนเนี่ย <laughs> เอาล้างรถให้หน่อยเร็วล้างรถให้หน่อยเออดีมาก เออ โอ้โห <laughs> โอ้โห รถเก๋งนี่คือจะกลับบ้านกันแล้ว โอ้ ทำไมถึงโรงแรมเทพนครเลยฮะ <laughs> นู่นน่ะ หรือว่าทางนู้นไม่มีที่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปทางบ้านโคกหัวช้างเนาะ เออทำไมเข้าโคกหัวช้างสงสัยจะไม่ได้ออกเพราะว่าเส้นนู้นน่าจะ เออโห นู่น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  <laughs> โอ้ อะ โอ้โหอ่ะนี่ไงปกติจะออกทรงนี่นะลูก เข้าวัด แต่เปลี่ยวถนนเปลี่ยว อ่ะโอเค บางคนก็จะกลับรถแล้วเอออ่ะไปยาว โอเคถึงวัดอีสานแล้วครับ กว่าจะหาทางออกได้นี่จะติดแค่ตรงนี้นิดนึง ติดนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะเออ โอ้โหโอ้โหเสียงเพลง โอ้โห อ่ะป้าย โอ้โหโอ้โห ไอ้ที่ติดไม่ใช่แล้วนะเขาจอดรถเล่นกัน อ่ะโอเคนะครับคุณผู้ชมออกมาถึงสวนอารมณ์ตรงนี้ละเลยวัด วัดอีสานมาแล้วนะครับจะไปถึงสี่แยกโรงพยาบาลย่อยอีกนิดหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าฝั่งโรงแรมเทพนครก็ผ่านฉลุยครับกระผมเนาะโอเคนะครับ ฝั่งนู้นเออฝั่งนู้นคนไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ เขานั่นเฉยๆนะครับผมโอเคอ่ะจะเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับกับตามติดชีวิตเรานะครับขอบคุณครับ